ครับสวัสดีครับสวัสดีนะนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องปั๋งคุง Channel ครับผมก็วันนี้จะทำการขึ้นรถไฟไปโคราชกันครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ซื้อตั๋วซื้ออะไรแล้วครับก็ อ่าตอนนี้ก็เวลา ที่ห้าสี่สิบห้าครับผม ก็ทำการ รอรถไฟครับผมที่บันไดม้าครับตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่สถานีบันไดม้าครับผม ด้านหลังของผมนี่ครับ ก็ ตรงนี้เป็นชานชาลาครับผม สำหรับที่ใครยังไม่เคยขึ้นรถไฟนะครับก็ ลองขึ้น ไปได้ครับผม ว่า เที่ยวถูกมากเลยครับผมก็สิบแปดบาทครับผมขาไปครับผม ก็จะมีตามรอบครับก็พยายามดู ตาราง รถไฟด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราช้าไปเดี๋ยวก็จะ ขึ้นรถไฟไม่ทันครับผมก็ ยังไงก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับรอรับชมครับผม รถไฟจะมาประมาณหกโมง เก้านาทีครับผม ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วครับ ก็จะมาจากทางด้านนี้ครับผม นะครับ อ่าก็รอครับตอนนี้ก็ หกโมงแล้วครับผม ก็รออีกประมาณเก้านาทีครับผม ระหว่างนั้นก็เดิน ชมรอบๆไปก่อนครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ ตรงนี้เป็นจะเป็นสะพาน สะพานขึ้น อ่า ขึ้น เอ่อสะพานขึ้นรถของรถมอเตอร์ไซค์ครับผม นะครับจะอ้อมมาทางนี้ นะครับ เราจะไปลงทางนู้นครับ ตรงนั้นเป็นป่าบังครับผมไม่สามารถมองเห็นได้ครับ นะครับจะลงลงมาทางนี้ครับ นี่ครับจะโผล่ตรงช่องทางนี้ครับ นี่ ช่องทางนี้ครับ ไฟมาอย่างนอ โอ้มาแล้วครับผม ตอนนี้รถไฟมาแล้วครับผม นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็อย่ายืนล้ำเส้นนะครับผมก็มีเส้นเหลืองๆนี่ครับ ครับผม จะยาวไปถึงนู้นนะครับผม อันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่มายืนออกมามาแล้วครับผมรถไฟมาแล้ว นี่ นี่ครับทำการขึ้นมัน มาแล้วครับ ครับ ครับก็ตอนนี้ก็ขึ้นรถไฟเป็นที่เป็นทำการที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ตอนนี้ก็ ใช้เวลาสอง สองวิสองนาทีครับผม รถไฟออกแล้วครับผมตอนนี้ นี่ถึงสถานีปากช่องแล้วครับผมตอนนี้ นี่ครับ บริการนะครับ สถานีปากช่องแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีปากช่องที่นี่สถานีปากช่องก่อนลงจากขบวนรถโปรดระลึกสิ่งของและสัมภาระของท่านอำนวยครบถ้วนและถูกต้องไว้นะครับขบวนรถจากเทพกีฬาชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สามหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางแก่งคอยไปทางสถานีขอนแก่น มีผู้โดยสารที่ทางกับขบวนรถที่มีแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถและหาที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับโปรดทราบที่นี่สถานีปากช่องครับ
รถไฟออกแล้วครับผมตอนนี้